ยาฆ่าเชื้อ Tetracycline ไม่ใช่ยาแก้ปวดลดอักเสบนะครับ อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่มีปัญหาในการใช้ยามาอย่างยาวนาน หลายๆคนนะครับเคยอาจจะถูกญาติที่บ้านคุณปู่คุณย่าใช้ให้มาซื้อยากล่องส้มๆกล่องเหลืองๆนะครับบอกว่าเป็นยาแก้อักเสบ โดยเขาอาจจะบอกว่าปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าซื้อให้เขานะครับเพราะว่ายาตัวดังกล่าวครับมันไม่ใช่ยาแก้ปวดลดอักเสบไม่สามารถใช้รักษาอาการปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ได้ยา Tetracycline นะครับเป็นยาปฏิชีวนะใช้รักษาแผลฝีหนองติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะหากว่าเราใช้ผิดนอกจากจะไม่หายแล้ว อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเช่นการแพ้ยาถ้าแพ้รุนแรงก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตเลย คนที่ใช้ยา Tetracycline บ่อยๆ แบบผิดวิธีเนี่ยครับก็จะทำให้เกิดเชื้อดื้อยา เวลาที่จำเป็นต้องใช้ยาจริงๆ ก็จะไม่หายนะครับแล้วก็ยังทำให้เกิดปัญหาเชื้อดื้อยากระจายไปทั่วด้วยใครมีข้อสงสัยเรื่องยาและสุขภาพนะครับ Fascino เรามีบริการดีๆ ปวดป่วยไอจามถามMacy ปรึกษาเภสัชกรฟรีได้ทุกที่ไม่มีค่าบริการครับ